สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นกีตาร์ที่ผมคิดว่าน่าจะหายากในทุกวันนี้แล้วนะครับ เป็น Squier Stratocaster นะครับ เป็นของอาจารย์โอโอฬารแห่งโอฬารโปรเจกต์นะเป็น Signature เวอร์ชันที่ 2 นะครับ ตัวนี้ผลิตปี 2013 นะครับ เวอร์ชันแรกจะอยู่มาปี 2006 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ 2 ผลิตมาตอนปี 2013 ถึง 2016 รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่มีผลิตแล้วนะครับ สเปคโหดมากตัวนี้ผมบอกเลยว่าสเปคดีมากๆนะครับ ก็ body นะครับเป็น body เป็น Alder นะครับ เป็น Alder 2 ชิ้น ถ้าดูลายไม้ข้างหลังนะจะเป็นเหมือนก็จะมีถ้าสมมติมองเห็นเนาะมันจะเป็นไม้ 2 ชิ้นนะครับ ประกบกัน แล้วก็คอเป็นเมเปิลนะครับ แล้วก็ shape คอเป็น soft V นะครับ ก็ทำให้คนมือเล็กๆอย่างผมเนี่ยเล่นง่ายมากนะครับ เล่นง่ายขึ้นมากเลย แล้วก็ headstock เป็นแบบหัวโตวินเทจสุดๆนะครับ แล้วก็ลูกบิดเป็นลูกบิดวินเทจ เนาะลูกบิดวินเทจนะครับ คอก็เป็นตรงหัวเนี่ยเคลือบแบบเป็นเหมือนกับ เคลือบด้านๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ fingerboard ก็เป็น gloss แต่ว่าไม่ได้ gloss ไม่ได้เงามากครับ เป็นกึ่งด้านนิดๆนะครับ ไพ่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็น single coil 3ตัวนะครับ เป็น single coil 3ตัว แต่ว่ามี volume เดียว นี่มี volume แค่ตัวเดียว แล้วก็มีปุ่มอันนี้ปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้มีหน้าที่อะไรก็คือว่ามีหน้าที่เปิดตัว single coil ตัว bridge เช่น นั่นหมายความว่าถ้าสมมติเราเลื่อนแก๊กมาเป็นแก๊กหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นตัว neck กับตัว bridge ผสมกัน มันก็จะคล้ายๆ เสียงก็จะออกเป็นแนว Tele ถ้ามาแก๊ก2ก็จะกลายเป็นตัว neck middle แล้วก็ bridge จะเปิด 3 ตัวพร้อมกันเลยนะครับ นอกนั้นก็เป็นแก๊กเหมือนปกติก็คือแก๊ก middle แก๊กผสม middle นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้ว ก็จะเป็นตัว bridge นะครับ ก็เท่ากับตัวนี้ได้ 7 เสียงเนาะแล้วก็1 volume ไม่มีโทนเนาะเพราะว่าผมเคยฟังสัมภาษณ์ของอาจารย์ โอบอกว่า บางครั้งโทนเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเล่นใน position ที่ต่างกันทำให้โทนต่างกันเนาะผมลองเล่นดูกัน สมมติว่าเราดีดประมาณช่วงนี้ ช่วง bridge นะฮะโทนก็จะออกโทนแหลม แต่ถ้าสมมุติเรามาดีดช่วงประมาณช่วงใกล้ๆคอหน่อยโทนก็จะ ลดลง เห็นไหม ก็ประมาณนี้ อันนี้ที่ฟังเขามาก็จริงนะครับก็ดีดงั้น แต่เอาตรงนะเวลาเล่นจริงๆ ถ้าไม่นั่นจริงเราก็เปิดโทนสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่หายากมากๆ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่ คนชอบกันในตัวนี้คือว่าเป็น Squier ที่ได้ 22 fret เห็นไหม ปกติ Squier มันจะมี 21 fret นะครับ แม้กระทั่งตัว Classic White นะครับ ก็เป็น 21 fret แต่ตัวนี้ได้ 22 fret ขนาดตัว Fender Mexico บางตัวก็เป็น 21 เฟตเนาะจะมี player ยุคหลังๆนะครับที่เป็น 22 เฟตทำให้เล่นได้กว้างขึ้น ล้วงได้ มันก็ล้วงได้ลึกขึ้นนะครับก็เสียงก็เล่นไปได้สูงขึ้นไม่ต้องดันสายมาก โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวนี้ เสียงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็พูดไปเล่นไปเรื่อยๆเนาะ เริ่มจากแก๊กบนสุดก่อนเลย แก๊กผสมนะครับ แล้วก็ middle คราวนี้ก็เป็นตัว middle กับ bridge คราวนี้ก็เป็นตัว bridge เลยนะครับ มาฟังเสียงผสมดูบ้างนะครับเสียงผสมระหว่าง ตัว neck ตัว bridge อันนี้เปิด3 pick up รวมกันเลย ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเสียงแตกดูนะครับผมจะ เสียงแตกผมจะเป็นแก๊กเอาเป็นแก๊กตัวกลางแล้วกันนะครับเป็นแก๊กตัวกลาง ลองไปแก๊กที่ 4 ดูนะฮะ แก๊กตัวนี้ผสมกันระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ ลองโซโล่ดูหน่อย ก็ เสียงก็เด้งเด้งพอสมควรนะ ผมว่ามันก็ออกแนว Fender Vintage อเมริกัน Vintage ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ โดย Spec แล้วตัวเนี้ย อยากเก็บไว้ใช้มาก แต่คิดว่า คลิปลงไม่รู้มันจะไปก่อนหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะใครสนใจก็ทักมานะครับ แต่ ก็ทักมาได้ทุกช่องทางนะครับ หรือว่าสนใจหากีตาร์ตัวไหนอยู่ หรืออยากจะขายกีตาร์นะครับ ก็ติดตามเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ ตัวนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ